Guideline ว่าอะไรต้องวาดยังไงแต่ขอให้มีองค์ประกอบให้ครบนะครับก็คือต้นกล้วยตัวไก่ ดอกเบญจมาศต้นหญ้าใบไม้นะครับ เราจะมีแค่5สีเองนะฮะ สีที่แพงที่สุดก็คือสีของดอกเบญจมาศครับสีม่วงอมชมพูเป็นสีที่ได้จากสนิมทองคำนะฮะ ผู้ที่สามารถวาดชามไก่ลวดลายไก่แบบโบราณได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดจะมีเพียงแค่2ท่านนั่นก็คือคุณยุพินธนบดิสกุลนะครับลูกสาวคนโตของป้าอี้แล้วก็คุณน้ำหวานพนักงานของเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำได้ ทำที่นี่มา2ปีแล้ว แต่คุณน้ำหวานเองก็มี ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ตามปกติเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องการสื่อสารทั้งหูและก็การพูดนะ
สีเป็นสีอะไรอะคะ
เป็นสีที่ได้จากการออกไซด์ของโลหะ อะไรพวกนี้ครับของแร่ครับออกไซด์จากแร่ครับผมทั้งหมดเลย
ใช้กับเซรามิกโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม อย่างเงี้ยฮะหลังจากวาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วมันจะมาเป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้ยังไม่ได้เผานะฮะเผาเสร็จครับออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ต้องเคลือบอีกทีไหมคะไม่เคลือบแล้ว
ไม่เคลือบครับเพราะว่าเราเป็นเทคนิค สีบนเคลือบครับลองสัมผัสดูครับเราจะสัมผัสลวดลายตัวไก่ได้หมดเลย ครับ
มันนูนๆด้วยนะ
เนี่ยแบบอัปปะอี้ก็คือเผา2ครั้งวาดสีบนเคลือบ แล้วก็มีน้ำหนักนะฮะ ค่อนข้างมีน้ำหนัก ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการผลิตเซรามิกนะครับในรูปแบบของคุณพนาถึงด้านนี้กันเลยนะครับ ด้านนี้เลยครับ
มีความสุขนะวันๆนั่งวาด